เนี่ย
แกะอะไรครับทำยังไงก่อน
อืมอืม อ๋อ แกะตรงนี้เหรอ
นี่ก่อนครับ แกะก่อน ค่อยแกะครับ พอ อันนี้ครับมันเป็นรสชาบูน้ำดำนะครับ แบบถ้วยร้อนนะครับ
เอาให้แกะตรงนี้
แกะครับแกะเอานี้ออกเฉยๆ
อืม
ดึงเลยครับดึงเลย อันนี้คือหม้อร้อนนะครับ อันนี้เทใส่ครับ น้ำจิ้มครับสูตรชาบูครับ พอแล้วพอแล้ว
อันนี้ออกด้วย
ไม่มา
นี้เหรอ
ครับเดี๋ยวครับอันนี้ใส่ก่อนครับเอาออกก่อน นี่ออกก่อนครับ
อันนี้ใส่ก่อนเหรอ
ครับใส่นี้ครับ
มันจะไหม
กินไก่เลยครับ พอครับพอ เทเลยครับแหมสูตรไหนครับ
เทหมดเลยใช่ไหม
ครับ สูตรชาบูน้ำดำนะครับนี่คือผง นี่คือน้ำนะครับ
มีสาหร่ายด้วย
ครับ วางไว้เลยครับ
มีสาหร่าย
นี่พอแล้วพอแล้วมันเปื้อนเห็นไหมครับเอาวางไว้ก่อนพอแล้วครับพอแล้ว
สาหร่ายอันนี้ออก
โอเคไม่เป็นไร เป็นไงครับรสชาติ
อืม
อันนี้แกะครับ แกะนี่คือถุงร้อนครับมา
แกะ
โอเคครับ จับวางไว้เลยครับวางไว้เลยนี่คือผลแผ่นถังร้อนนะครับ ขั้นแรกก็คือทำไงครับนี่ แกะน้ำครับ
ต้องกลางน้ำครับ
วางไว้เลยครับโอเคครับ วางไว้เลยครับ
โอเค
มันจะมีขีดอยู่นะครับว่าจะวางไว้ทางไหนครับ วางเอาใส่นิดเดียวครับครับใส่มา ใส่อีกครับ ใส่อีกครับ
อันนี้
พอครับ ดูนะครับว่ามันจะเป็นปฏิกิริยายังไงนะครับ
ติ่ง
เดี๋ยวจะเอานี้ใส่ให้นะครับอันนี้เนี่ยเอาน้ำใส่นี้ก่อน โอเคครับ มาแล้วครับร้อนแล้วครับแม่ ดูนะครับมันร้อนแล้วครับแม่ ร้อนแล้วครับเฉิบไปครับน่าจะร้อนครับแม่ ร้อนแล้วครับพอร้อนแล้วก็เอานี้ใส่นะครับ
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาครับแม่
15 นาทีเหรอ
ไม่ถึงครับ นี่ไปทิ้งขยะกันแล้วเก็บพวกขยะไปทิ้งขยะนะครับ
ตอนนี้
นี่ครับมาม่าถ้วยร้อนครับตอนนี้โอ้โหมันจะมีควันออกหรือยังครับ นะครับโอ้ยควันออกแล้วครับแม่ ดูเสียงนะครับ ดูเสียงครับดูเสียงครับ มีควันออกนิดนึงครับ มันจะร้อนนะ
อืม
นี่แม่ควันออกแล้วครับควันออกแล้วครับ มันจะร้อนครับเอามือออกครับ ตัวนี้มันเป็นรสชาบูร้อนครับมือไปจับนี่ร้อนเลยครับระวังด้วยนะครับสำหรับเด็กๆนะ
ข้างล่างอย่าจับใช่ไหม
สำหรับเด็กๆนะครับระวัง
ข้างล่างอย่าจับใช่ไหมคะ
จับดูครับมันร้อนถ้าอยากมือร้อนก็จับดูครับเอ้ยเห็นไหมครับ ควันเริ่มมาแล้วครับแม่ร้อนนิดนึงครับแม่ สุดยอดเลยครับแม่ เห็นควันไหมครับเห็นควันไหม
เหมือนมันมีไฟอ่ะ
ใช่นี่มันน้ำระบายจุดระบาย ความร้อนไงหรอก เห็นไหมครับควันครับอุ่นไหมครับ
อุ่นนะ อุ่น
เนี่ยครับมีควันครับแม่ มันร้อนนะครับมันร้อนนะครับอย่าเอามือไปใส่ครับระวังด้วยครับ
ให้มันปิดก่อน
สุกหรือยังนะเดี๋ยวจะเปิดดูให้นะครับว่าสุกหรือยังครับ แต่ตอนนี้ระวังด้วยนะครับมันร้อนนะครับจังหวะนี้ นะ
ช่วยไหม
ไม่ต้องครับ โอ้โหครับโอ้โหดูครับดูครับเดี๋ยวเอามือออกครับมือก่อน ว้าวโอ้โหยังครับยังครับรอก่อนครับ รอก่อนครับรอก่อนครับ เนี่ยครับเรียกว่านวัตกรรมใหม่เนาะ ถ้วยร้อนมาม่าถ้วยร้อนแต่นะครับระวังมือนะครับ แซ่บหรือเปล่านะ ดูควันนะครับ เห็นไหมควัน
ตกอุ่น
สุกหรือยังนะเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ จะจับยังไงครับ
อุ่น
อุ๊ยโอ้โหร้อนเห็นไหมครับระวังด้วยนะครับเด็กๆครับแม่ นะครับมันร้อนนะครับเดี๋ยวเช็คดูก่อนครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะครับอีกนิดนึง ตอนนี้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว พอครับปิดครับทีนี้ครับ
ปิด โอ้
รสชาติดีครับรสชาติดี
อืม อืม
อร่อยไหมครับ
อร่อย
รอกันแป๊บนึงครับ เดี๋ยว เอาเร็ว สุกหรือยังครับ
น่าจะยัง
เอามาเอาช้อนออกแคนออก ยิ้ม โอเคครับดูด้วยมันสุกหรือยังครับเปิดดูครับ โอ้ ไหนดูสิเทสดูก่อนครับไหน ระวังร้อนนะครับ
สีดำนี้คืออะไร อะไร
สาหร่ายให้ชิมดูก่อนดูเช็คดูก่อนว่ามันสุกหรือยัง โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยน่ากินมากเดี๋ยวชิมก่อนนะครับ อ้าว ลองชิมดูสิครับมันร้อนไหมครับ
ร้อน
นั่งลงครับเนี่ยมันร้อนนะครับแหมระวังเลยครับแหม ลงมาก่อนครับนั่งลงมาก่อนลงมาก่อนครับ
เออ
ต้องระวังครับต้องระวังครับแหม
โอ้โห
ลองชิมน้ำดูสิครับมันอร่อยไหมครับ รสชาติเป็นไงครับ
เหมือนถุง
ลองชิมดูสิลองชิมน้ำดูสิครับโอ้โหหม้อร้อนครับนี่นะครับเราไม่ได้ หรือว่าโอ้โหเป็นวิธีคิดที่ดีครับนวัตกรรมใหม่สำหรับการกินอาหารเดิน เข้าป่าหรือว่าอะไรที่มันไม่มีที่ทำน้ำร้อนนะครับ นี่คือดีมากครับอันนี้กินอะไรดีครับเนี่ย เป็นเหมือนสาหร่ายหรือเปล่าครับ อร่อยไหม ลองชิมน้ำมันหน่อยดูน้ำมัน ชิมน้ำหน่อยดู
ร้อนเหรอ
น้ำซุปแหม เพราะมันก็เป่าสิ อันนี้รสเป็นรสชาบูนะครับ ร้อนไหม
ร้อนอยู่
โอเคนะครับโอ้โห ถุงร้อนนี่มัน
น้ำซุปอร่อย
ใช้ได้เลย โอเคครับบ๊ายบายครับ
มาก